มาหาดฟาบริก้าอีกแล้วนะคะ มาเพราะว่าหาดตรงนี้อยู่ติดชายแดนสเปนและน้ำก็อุ่นที่สุดค่ะ วันนี้น้ำลงก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ทะเลยังซัดเอาสาหร่ายขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ
เราต้อง เดินข้ามสาหร่าย เดินข้ามหญ้าไปนะคะ หมาไม่เคยเห็นปู เอา ทำยังไงจะจับปูได้ เอา
ทุกๆวันจะมีคนมาเก็บปูมาหาหอยนะคะ มาแบบนี้ทุกวันเลยทุกครั้งที่มาหาดนี้ก็จะเห็นตลอด แล้วปูกับหอยก็เยอะมากนะคะ เราต้องพากันเดินเท้าเปล่าข้ามมานะคะ เพราะถ้าใส่รองเท้าบางทีรองเท้าอาจจะหมักโคลนแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ แต่ถ้ามีรองเท้าแบบที่สำหรับลุยเลยก็ดีนะคะ เพราะว่าบางทีมันจะได้ไม่เจอหนามที่นี่ไม่ว่าจะน้ำขึ้นน้ำลงน้ำก็ใสมากนะคะ
หาด
แต่เวลาน้ำขึ้นอ่ะ น้ำจะเป็นสีฟ้าใสสวย สวยกว่าตอนน้ำลงเยอะ แต่ว่าเราก็เลือกไม่ได้เนาะนะว่าช่วงที่เรามา เราจะได้มาฮอลิเดย์ช่วงน้ำขึ้นหรือน้ำลง แต่วันนี้มันเป็นช่วงน้ำลงที่ทะเลก็หาดมันก็จะมีสาหร่ายเยอะหน่อย
เราต้อง เดินข้ามสาหร่าย เดินข้ามหญ้าไปนะคะ น้ำใสมากนะ เห็นตัวปลาเลย นี่ที่ข้ามมากันเมื่อกี้นะ มีความสงสัย เขาคุยอะไร
วันนี้น้ำทะเลอุ่นที่สุดเลย แต่ว่ามันเป็นช่วงน้ำลงทำให้มีสาหร่ายเยอะมาก น้ำซัดเอาสาหร่ายขึ้นมานะคะ แต่น้ำมันอุ่นก็แลกกันเนาะ ทำไงได้อะเราไม่สามารถที่จะเลือกได้ อุ่นที่สุดในทริป1เดือนของเราเลย
ทำไมต้องควักมันทางนี้ นั่น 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 ให้ควักมันทางนี้
อาบแดดมา2ชั่วโมงได้เวลากลับแล้วค่ะ แทบทุกหาดของอัลกาฟนะคะ จะมีร้านนวดไทยเขาจะตั้งแบบนี้เลยแทบทุกหาดนะคะ เผื่อใครมาทะเลแล้วอยากนวดเนาะ มีเลยค่ะ มาเลยค่ะ มีแทบทุกที่ค่ะ ไปจองคิวจับจองกันได้เลยค่ะ นวดรีแลกซ์ 1 ชั่วโมง 40 ครึ่งชั่วโมง 20 กับนวด therapy 1 ชั่วโมง 50 ครึ่งชั่วโมง 30 นะคะ มีบริการรับส่งฟรีนะคะ เพื่อที่จะไปที่ลานจอดรถ ที่จอดรถไม่พอค่ะ มีลานจอดรถอยู่ข้างนอกนู่น แต่ว่านั่งรถไปฟรีทุก 10 นาที บายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ